ยังยังยังซ้อมซ้อมซ้อม นี่นี่ กดอ่านยังว่ามึง
ไปแล้ว
อี อ่านด้วย มีแต่เด้อ แม่
นั่งนั่งนั่งเป็นสีเอ้ยนั่งเป็นสี
กูก็ไม่เห็นกูหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเด็กถ่ายเก็บ
ถ่ายก็คนแก่เลยนะ เฮ้ยไอ้คิว
สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์
สัมภาษณ์อะไรอ่ะ มา
โดน
ตักขึ้นมาตักขึ้นมา ก็เน้นอ่ะ พี่ถ่ายเฮียเลยอ่ะ ถ่ายหน้าเฮียอยู่
เดี๋ยวมา
ก็บ้าจี้
พี่นันพี่นันพี่นัน
หล่อไหมดังไหม เออ
ครับ
ไม่เกี่ยวไปถ่ายพี่ข้างหลังไปถ่ายพี่เขาดิไปถ่ายพี่ ลองลองลองถ่ายข้างหลัง ไปถ่ายไปถ่ายข้างหลัง
ชูสูง แม่งแล้วประเด็นคือหันกล้องเข้าไป
แม่งปิดป้ายสองคนนี้
ครับครับ
ไอ้เหี้ยมันแรงเยอะกูสู้ไม่ได้ โอ้โห
คิดว่ามันแรงเยอะกว่า
แต่มันขาดูขาดีเหี้ย
เอาเอา โอ้โห ดูมันทำ นี่มันดูสาว เอาไปดิไปดิ
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
วันนี้สนุกไหมครับพี่
โอ้พี่ทำพี่ทำด้วยใจนะครับวันนี้โอ้พี่อยากให้น้องๆสนุกทุกคนนะครับเออตอนนี้แต่พี่อยากถามน้องมากกว่าว่ามันมีน้องอะสนุกไหม เอออย่างน้อยพี่พี่ ดีใจแล้วพี่ก็ชื่นใจเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้ครับ ครับผม เจอเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม
ไอ้คนจะตก
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาต้องเอามือปิด
เอาเนี่ยครับ บาย สวัสดีครับก็ อยู่กับรายการ
กูไม่ได้กิน
รายการกล้องพาทัวร์ครับ อยู่กับเพื่อนๆเหมือนเดิมแก๊งเดิม มีเพื่อน
ขาดคนนึงขาดคนนึง
ขาดคนนึงครับ
ขาดตัวซีเคร็ตอยู่อิสรภาพซอยสี่สิบยังไม่มาเลย
ขาดน้อง
อาบน้ำหรือยังยังไม่รู้
น่าจะยังไม่ตื่นนะครับ เรากำลังไปมอนะครับ
ไม่มีไมค์
ลืมซื้อ ครับไปเจอกันข้างในครับ ครับ ไปนะครับถึงมอแล้วครับนี่ มืดตื่นเลยเหี้ย ครับ ไงต่อ
แล้วก็รอ
รอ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 น้องน้องเอิร์กนะครับ น้องเอิร์กกำลังซื้ออเมซอน
มีอะไรนะ
อเมซอน น้องภู ยังไม่แต่งตัวเลยครับ <laughs> กำลังรอน้องภูมานะครับ โอเคนะครับ
เราชนะแชมป์นะแชมป์เอาคนเก่งออกไม่เอามาแบกต่อทำให้ทีมตัวเอง drop
เฮ้ยก็อินฟูไม่รอตากล้องเลย
อินฟูกูไม่เอาตากล้องเลยอ่ะ
วันนี้ครับตอนนี้เราก็กำลังจะ
ไปกลับไป
เนี่ยครับตอนนี้เขารออยู่นะครับตอนนี้
รุ่นใหญ่สั่งการไหม
โอ้ยยืนเป็นแถวเลย
นี่เขารออยู่นะครับคุณมีความรู้สึกยังไงนะครับในการรุ่นพี่มารอ
ก็รู้สึกเฉยๆครับ ก็ถ้าต้อนรับดีกว่านี้ก็จะโอเคอยู่เลย
ให้บอกบอกว่ามากี่โมง บอกไหมเรามากันกี่โมง
มาตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันไม่มีมันไม่มีขาว
พ่อชุดนักศึกษา ใครบอกกูว่าจะใส่ชุดนักศึกษา
พ่อใครอ่ะ
พ่อใคร
ในชุดรัดรูปอ่ะ ไหนชุดนั้นน่ะชุดอะไรนะไม่ได้จีนอ่ะ ไม่มันมีแต่สีเขียว
โอ้ยพี่มันโยนมันโยนไปอ่ะ
เฮ้ย
ไปหาย เล่นนะ
ไปหายตัวแน่ไอ้ผมบอกว่าพี่
ไม่รู้หรอกว่า
พี่พี่ไม่มีป้าย
อะไรอะไร
พี่ไม่มีป้าย อะไรให้พี่พี่ไม่ได้เอากลับ
วางกระเป๋าหนัก
วันนี้ถ้าเราขอสอบถามวันนี้ขอทางขอสอบสอบขอขอสอบถามนะครับ
เพื่อนกูยังไม่มาเลยจะถ่ายไม่ถ่าย
เพื่อนกูยังไม่มา
ผมผมจะไม่กดวางผมจะถ่ายเรื่อยๆแหละเอ้ยเรามาถามคนนี้ดีกว่าเป็นไงครับการทิ้งเพื่อนเพื่อนรออยู่หน้าอเมซอน แล้วคุณทิ้งเพื่อนอย่างนี้ได้ไงเพื่อนนั่งไปเป็นชั่วโมงอ่ะ มึงแหน่กันได้ไงวะ คุณมียังมีหน้าไปยิ้มอีกอ่ะดูนะผมเป็นนักข่าวนะ นี่เราก็ไปหาที่นั่งก่อนนะครับ ก็ได้ลุกขึ้นมาครับคุณบวิท ใส่แว่นแล้วมึงใช่เลยไอ้นนท์ ไว้ตากล้องเฮ้ยมีคนมีคนมาแล้วทุกคน
คำถามต่อไป ใครคือพี่แดง
ไม่โฟกัสอ่ะ
ไม่พี่ป๊อปพี่ป๊อปคือพี่บอยใช่ไหมบอกผมมา
อะไรเนี่ย
อะไร
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับตอนนี้เขากำลังไปหาที่นั่งนะครับ เฮ้ยกูบอกแล้ววันนี้กูจะไม่กดวางกูจะถ่ายเอง ตอนนี้เราก็ไปหาที่นั่งกันตรงนู้นนะครับ
หมดกูโทษมึง ไม่เหมือนสารคดีไอ้เหี้ย
ผมเป็นผมเป็นอินฟูท่านหนึ่ง ผมไม่ได้เป็นฟูเป็นตากล้อง เดี๋ยวถ้าเราขอสอบถามคุณหน่อยนะครับ ว่าเป็นไงครับวันนี้
ง่วงนอนมากเลยครับนอนตีสามตื่นตีห้า
ตอนตีสาม
ใช่
อยากได้สิ่งอะไรพี่เลือกเลย
ป้ายชื่อก็ไม่ได้เอามาด้วย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เล่น
โดนพี่เขาเล่นแน่
ไอ้นี่ขอมาถามนี่อินฟูท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ป้ายป้ายชื่อคุณไปไหนครับ
อยู่นี่ครับเฮ้ย
ไป
ไปแล้วครับ ไปไปไป
ตอนนี้มีมีคนมาสายครับทุกคนมีคนมาสายครับทุกคนเนี่ยดูดูสีหน้าคนมาสายนะทุกคนเฮ้ยเดินมาสายครับทุกคนไปสอบถามสอบถามเราเป็นสอบเราเป็นผู้สอบข่าวแล้ว
ไปไหนน่ะ
ไม่รู้
แต่ก็มึงโดนแล้วไง
จะไปขโมยทำไม
เอาไปพี่
ผมโดนขโมยป้ายครับ
เก็บเก็บไปไปดีนะ ไปไปดีนะ
แล้วทำไมต้องมุ่งเน้นไปที่กลุ่มนี้
ไม่ดูมุ่งเน้นกัน ทำไมทำไมดูมุ่งเน้นกัน เหมือนโดนเฉยโดนลุงไหมเนี่ย
พวกมึงนี่แม่ง
มาก็ได้ สองอัน
ขอจานให้กับขอด้วย
สองอัน
กูยิ้มหน่อยดิ
ไม่ต้องไป ไป จริงไม่กระเตะแล้ว กำลังขัดลำใช่ไหม ไม่เขาไม่เรียกว่าขัดลำเขาเรียกว่ากำลังเผาเน็ตคน
คนอยู่
แต่คือแบบ
มันมีมันมีมันมี
บุคคอมบุคคอมบุคคอมคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
เฮ้ ค่ะยินดีต้อนรับ